บรรดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้วต่อ,อไปขาบรรดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกําลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสําคัญ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงรับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตดังนั้ขอมรดาท่านพุทธบริษัทอยาทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่าขนขณะนั้นขอมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำพาวนาและพิจารณาสิให้หมด เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่ยาบังคับลมให้ใจให้แรงเร่เบาให้ยาเร้สั่นลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้น พระบรรดาท่านผู้บริษัทก็จับปรมให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นเพ่วาจิตสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกําลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งส่าน นี่การกำหน,นรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวคนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อทีนี้ไปก็จะนำอปฏิบัิฐาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิเวธาการปฏิบัติเต็มเรี่ความยากเข็ญก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนและก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกปรายกฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหามาได้จากปฏิบัติของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจิงจะขอนำเอาบันทึกนั้นมาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิบัติของคนปัจจุบัน ความจริงก็มาอยู่ปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนต้นๆนท่านก็ตอ่ตอ,ตอสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบัทาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิป,ท,ปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเองสิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คือ อารมณ์พุ่งสร้างของจิตนี่คําว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตมันมันพุ่งหลายแบบอืพุ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศพุ่พงไปในอารมณ์ของความกโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความูกโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยาน อาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศก,กว่าบุคคลอื่นรายการที่สองก็อยากจะมีจริยาดิ่งกว่าคนอื่นรายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะบรรลุมรมรมคผล ทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมมิทายานถ้าไดว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสำคัญพอเข้ามาศึกษากับครูบาอา,าจารย์บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นแทนก็เป็นครูจริงๆ คำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามทำบอกไว้แล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กนามบอกให้โทนถามถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหาให้แก่คณะสิทธิานุสิตหมายว่าการเนึงแก้อารมณ์พุ่งของท่านผู้เฒ่าในอันดับแรกท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์พุ่ง มันพุ่งทุกอย่างบางทีเช้าพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักท,ทั้งทั้งที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพานัาสสะสิกิริยายะเอตังกาสาวังขเหิตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งถึงปณิพานนี้ประการหนึ่ง ในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ววิามาหังพระกวาอัตาภาวังตุมหากางปพลิตชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทํากิจใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งให้ผิดตอ่อพระพุทธพจน์ทบททมบาลี ว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระเนินสีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทําอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสสันดาทรงแนะนําทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทาอย่างนั้นอันดับแรกจะทาเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอความเร็วของจิตมันก็นยังยังปรากฏมันฟุ่งทุกแบบ รายการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยลมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้น ให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเขา้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุดโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ ท่านสอนไว้เพียงเท่านี้และวท่านก็ทิ้งท้ายว่า,าถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาวพุโทโธเป็นคำสอน แต่ว,ว่าคาสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองรการไม่สามารถจะบังคับแพรมณ์จิตทรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมคําว่าเอกคตารมก็คือไม่ลืมคาว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำมาพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชจนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะเพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าเมื่อมันสั้นไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันสั้นไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาะไรก็ดึงเข้ามาใหม่จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งเวลาไว้สัน้นๆท่านบอกว่าคำแนะนำอาจารย์ในขั้นตน้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่าง หาในสถานที่สงัดสงัแจกเสียงสงัดจากสถานที่เปล่งกลงนไปต่ประชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิโดยการัตมัดสองชั้นบางนั่งพับเสียบบางนั่งเองกายบ้างนั่งห้อยขาเท้าหลังพิยงสาวบาง พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคล้อมกับคาภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่าการในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึงสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่ท่านจะไปหาท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาววจรทั้งหลายครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน่นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับขดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสารสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน สมัยนั่นองค์สมเด็จพระจินวรสอนอย่างย่อดตั้งแต่ต้นยันอรหัตผลเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระโพนั่งเข้าป่าแต่ว่าบรรดาท่านนั่ยหลยเหล่านั้นเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบางทีก็ไม่ถึงบรรษา บางท่านก็จะบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกบรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินนวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกบแต่ท่านก็แบกกันได้ถาจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจท่านนั้นหลายพุท่านั้นท่านมีกำลังใจฉันใดพวกเราก็มีกำลังใจฉันนั้น คำสอนของค์สมเด็จพระพักวันยังอยู่ครบทวนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ในบันทึกฉบับนั้นแทมบอกว่าเมื่อนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่า จะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทถ้งชานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติปีติคือความอิ่มใจเนื่องาการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายไม่มีผล ถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติตามพระธรรมาำคำต่างสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปฏิยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจริกเลี่ยงได้ธ้ามาทึกว่าอย่างนั้นนละาทำยังไงล่ะให้อารมณ์ฟุ่งตอนนี้วางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุทโธสามรอบก็ไม่ไหว บ้างคราวมันคนดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่ทิ่งที่อาจารย์สอนมันนั้นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกกระคำท่านก็หาไม่ได้เพอเข้าไปอยู่ในป่าชา้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกกระคำเขาก็ไม่มีขายเกินกลาดมือนสมัยนี้เอาอะไรดี ก็ไปเอาไม้กรวดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากรอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทหย,ยิบไม้กรวดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธเอาว่าโทอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเราชนะอารมณ์เท่าไม่กลัวที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามมันทิกเตมบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปสองสามเม็ดท่านั้นมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยกอหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโธเม็ดหนึ่ง พุทโธอีกเม็ดหนึ่งพุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโธอาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามาเห็นถ้าจะไม่ไหวทันยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้วิญญาณขึ้นตนเองคราวนี้ลุกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในช่วงนี้การเดินนั่นก็นับเก้าลิงกก็โกธหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของเก้าแลว้วบางทีก็เก้าไปกับพุโทโธพุโทโธไม่กําหนดรู้มหาไม่ใจเขาออกแลวเอาตามเท้าเก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ขบขัง พอโปร่งดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปให้รมมันเป็นสุขพอรมเริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นเม็ดกรวดใหม่จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ดคุดโทเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดรลวดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรวดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมาเลยหลับพอหลับเพราะตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกำลังใจพอะรู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตกว่าจะเข้าถึงจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามันทรงนิ่งท่าบอกสู้กันอยู่หลายวันจึงกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนะี่ไม่ได้ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรก่านบอกว่าเราไม่ง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปยาชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้ พอมาเริ่มรู้จักค่อยใครอารมณ์บ้างถ้าอารมณ์มันเขยดก็เลิกเสียถ้าอารมณ์มันฟุ้งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถันสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นยางโนนหยิบยางนี่จับไม้มาเคาะบ้า,บางบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดิน ใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทิยาัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อกป๊อกป๊อกฟล๊อกไห,หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธร,รูปดูพระพุทธร,รูปทํามีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำววนาวัพุทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืน่นท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จึงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาไม่กรวดหมดกอบใจยังอยากพุทโธต่อไปเมื่ออยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งตนใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลินเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทํารอบที่สองได้แต่ในการบางครัง้งบางคราวบ,บางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปลอยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้ทรงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่โกินที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทัหลายวิธีาาปฏิบัติการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดสิแล้วนี่ขอบรรดาท่านหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ลองปฏิบัติตามปฏิบัติาของท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเปทีปแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควรขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงต้องการสวัสดี